เราไม่เหลืออะไรแล้วนาย
ผมร้องเรียนว่ามีคนที่ถูกรังแกและไม่ได้รับความยุติธรรม ท่านก็ควรที่จะบริการเขาสิครับ
ทำตัวว่าเป็นคนใจบุญแต่ว่ากอบโกยผลประโยชน์ทั้งหมด
ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาลุกขึ้นมาสู้น้ำพึ่งหยดเดียว ทำเมืองพังพินาศมาเยอะแล้วนะ
สวัสดีครับผมเข้ม หัสวีร์ครับรับบทเป็นนักศิษย์ครับ
ผมไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใครเพราะระบบอุปถัมภ์ช่วยเหลือเกื้อกูลนี่แหละครับที่เป็นต้นเหตุของการคอร์รัปชัน
มันค่อนข้างที่จะ เสียดสีสังคม อยู่ระดับหนึ่งเหมือนกันเพราะว่านี่ก็จะเป็น เมืองราชบุรีเนี่ยเป็นเมืองที่ เล็กแล้วก็คนที่อยู่ในเมืองราชบุรีเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะฉ้อโกงกันเยอะ
ฉันน่ะไม่ชอบคนโกงฉันเกลียดคนขี้โกง
ครูคนนี้แต่ก็รู้ว่ามึงเป็นพวกขวางโลก
สวัสดีค่ะชื่อพมาดีปิยรมณี
เป็นคุณครูนะคะ
ครูสอนภาษาอังกฤษ
โอ้โหวันนี้มารายงานตัว
พูดอังกฤษไม่ได้นะคะ
Hello
Hi เอาเป็นว่าทุกคนเตรียมทำมีมจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ได้เลย
เพราะเราอยู่ช่อง
7 สีกด35
ใหญ่รู้สึกยังไงกับครูภาษาอังกฤษบ้าง
รู้สึกว่าการแต่งตัวเขาเนี่ย ทำให้ทุกอย่างเป็นสีชมพู นี้ โรงเรียนของเรามีกฎ ห้ามนักเรียนทำผมทรงพิสดารห้ามนักเรียนหญิงใส่กระโปรงสั้นเหนือเข่า
ขอโทษนะคะ ดิฉัน มาเป็นคุณครูค่ะไม่ได้มาเป็นนักเรียน
First impression แรกที่ครูใหญ่เห็นเนี่ยก็แบบว่าครูใหญ่ถามว่าเธอคิดว่าเธอใส่กระโปรงสั้นไปไหม
ดิฉันคิดว่ามีข้อห้ามเรื่องกระโปรงยาวด้วยเหรอคะ
เห็นความน้ำมันไส้มากค่ะตอนเดินก็มีแบบว่า แอนแอนเงี้ยนึกว่านางแบบสำหรับเมืองแก้วนะคะก็ทุ่มเทกันสุดๆเลยค่ะบทละครก็เป็นบทที่แบบมีคุณภาพมากๆเลยเนาะเราก็เล่นพีเรียดแล้วคำพูดก็เป็นพีเรียดทุกอย่างการแต่งตัวเป็นพีเรียดสมัยที่แบบว่าคนคิดถึง ก็เต็มที่ค่ะ
ข้าราชการเมืองนี้เหมือนกันหมดจริงๆเลยนะครับใช้อำนาจในทางไม่เป็นธรรมผมไม่รู้ว่าเมื่อไหร่พฤติกรรมเลวๆเหล่านี้มันจะหมดไปจากเมืองนี้สักที
คนที่เรารู้สึกว่าคุณเป็นคนไม่ดีนะเราก็จะตอบแทนด้วยสิ่งที่เรา มีอยู่แล้วก็คือ ป้ายแขวนอยู่หน้าคอคือเป็นคนขี้คุกก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายถ้าอยากแลกก็แลกได้
ถ้าคุณไม่กลัวไปกับผมไหมครับ พอดีว่าผมผ่าน
ได้ค่ะ ฉัน เก็บของก่อนนะคะ
ผมช่วยครับ
จริงๆพิ้งพลอยก็ด้วยประสบการณ์การทำงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวก็เป็นคนไนท์อยู่แล้วเป็นคนน่ารักพูดคุยเล่นสนุกสนานกับพี่ๆมีอะไรที่แบบสามารถแลกเปลี่ยนได้ และความชอบของพิ้งพลอยกับผมมันก็คล้ายๆกันพิ้งพลอยก็ชอบดูมวยผมก็ชอบดูมวยชอบดูกีฬาฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยมันก็ เราก็แบบสามารถ คุยกันได้ในรูปแบบที่เรา จะเขาเรียกว่าละลายพฤติกรรมกัน
ถ้ามันต้องล้มทุกครั้งฉันก็จะยืนฝืนแค่ไหนฉันก็จะไป แม้ว่าต้องตะเกียกตะกายมันต้องมีสักวันเธอมีความฝันให้ฝัน
ตอนแรกยังไม่ฟาดมากจะเป็นเรื่องแบบว่าเรื่องความยุติธรรม
หวดทุกหน่วยงาน
หวด ใช่เอาหวดเลย
หวดทุกหน่วยงานจริงๆเดินเข้าวงไหนแตกหมดอะ
แต่คือ เป็นรังผึ้งแตกว่ะไอ้คนนี้มาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แค่ลงรถไฟก็แตกแล้ว
พายุฝนที่โหมเข้ามาคือบททดสอบ
โอ้ชุดแดงหมวกแดงแบบหุ่มอย่างนี้เลยแล้วก็เจอนี่เจอเขา
ขอโทษครับละครเรื่องแรกขอโทษด้วย
สู้กับไอ้ประหลัดสันติเหรอครับนาย
ถ้าเราจะสู้ยังไงเราก็สู้ได้
ประหลัดชาติชั่ว
คนอย่างมึงต้องโดนแบบนี้
สวัสดีครับฟีฟ่าเปรมนันท์ครับ รับบทเป็นนุกูลในเรื่องเมืองแก้วครับสดใสและก็มีความขี้เล่นแต่ว่า เราอยู่กับนายแล้วก็มีภารกิจที่ว่าต้องช่วยบ้านเมืองช่วยหมู่บ้านแล้วก็พิทักษ์ความยุติธรรมให้กับคนที่ถูกกระทำนะครับ
เรื่องนะครับนาย
มีอะไร
ยังไม่มีโดนฉุด โดนฉุดไปทางไหนหรอซะ ไปทางไหน
เดี๋ยวก่อนนะคุณ
ขรึมบ้างในบางเวลาแต่ว่าจะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นสีสันอาจจะเป็นสีสันเดียวในเรื่องเมืองแก้วเลยครับ
ฟีฟ่านี่ก็จะเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับลูกพี่มาก ก็คือเรามันมีการช่วยเหลือกันก่อนหน้านั้นคือมีบุญคุณต่อกันแต่เราก็บอกว่าไม่ต้องยึดติดกับบุญคุณถ้าเองอยากจะไปเติบโตเองสามารถไปเติบโตได้เลย
99% เนี่ยอยู่กับเข้มอย่างเดียวเลยก็อาจจะทุกคนก็อาจจะเห็นได้บ่อยๆเราเป็นคนที่ไปกับเขาทุกที่จริงๆอะไรเงี้ยครับ
รังแกกันจนถึงขนาดนี้เป็นไงเป็นกัน
ตาแบบอำมหิตนะเตรียมนะ
หากพรุ่งนี้ยังมีตะวัน จะไม่ยอมท้อใจ
อันนี้คือยิงได้เลยเหรอคะ
ยิงได้เลยครับ เห็นไหมโอเค
ไปเลยครับ
เริ่มคุ้นเสียงแล้ว
โอเคไม่ตกใจเสียงแล้ว
แต่มีกระพริบตานิดนึง
กระพริบตา
นิดนึงอ่ะยังครั้งแรกอยู่ แต่คุ้นเสียงอะเนาะ
คุ้นเสียงแล้วคือเสียงดังนิดนึงอะไรตกใจ
ตกใจไหม
เบนซ์นี่คือน้องเหมือนตอนแรกที่เจอเลยครับ แล้วก็เข้าฉากด้วยกันก็ น้องก็เล่นเก่งครับ
ชาติหน้าผมใส่เลย ทำไม จะทำร้ายเจ้าหน้าที่เหรอครับ ดังๆเรียกแขก
ไหน
ด้านนี้ครับ
แอมต้องมาด้านนี้นะ
โอเคไม่ขอโทษครับละครเรื่องแรกขอโทษด้วย
ปั้งซึบเฮ้ย คว้าคอเลยครับคว้าคอเนื้อหมักแล้วเข้มที่ห้านะหยุด
คุยกันดีๆไม่ได้ครับเพราะว่าเรื่องนี้มันคุยดีไม่ได้จริงๆ
ขอโทษด้วยนะพี่ขอโทษด้วยแล้วอีกเรื่องนึงจะว่าไงเนี่ย
ไม่เป็นไรผมจำอยู่แล้ว
เราเป็นข้าราชการผู้น้อยครูอย่าแข่งนักเลยค่ะ
มันไม่ยอมหยุดง่ายๆหรอก
อาชีพครูเนี่ยเป็นอาชีพที่มีเกียรติถ้ามีเรื่องอะไรด่างพร้อยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเสื่อมเสีย
หากพรุ่งนี้ยังมีตะวัน คนอย่างฉัน
เป็นกำลังใจให้คุณพวานีด้วยนะคะทุกคนจะได้รับชมแฟชั่นนะคะสีเจ็บๆแบบนี้แล้วก็ character เป็น character ที่น่าสนใจมากๆเลยอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะในเมืองแก้วค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตามนะครับผมอยากจะให้ทุกคนมารอลุ้นไปตามๆกันว่า แต่ละEP เราจะเดินเรื่องไปในรูปแบบไหนนะครับมาช่วยเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับเมืองแก้วครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ